โอ้ รุ่นมันเอามาเลยกัน เอามา
ผลงานมื้อนี้พี่น้อง
ปลาขาวหวาน
แล่น 4 โลครึ่งบ่
เออ
ป๊า บักใหญ่พี่น้อง
เอามือ เอาแม่ไงซบเธอแม่ โอ้ พี่น้องมากัดเพิ่นมือ
นี่ สองโตมื้อนี้ เวลาแล่นได้สองโตพี่น้อง ตัวนี้ตัวผู้เนาะ ตัวใหญ่ ตัวน้อยตัวแม่ หมอน้อยนี่จักโล
โล 3 ขีด
ว่า
โลดิ
หมอโลอะ
ได้โล 3 ขีด ไว้จะวัดโล
หมอน้อยนี่โล 3 ขีดเนาะ พิลึกพี่น้องเอ้ย บักใหญ่พี่น้อง เบิ่งกกหางแม่ กกหางนี่ ส่ำเลยกระโปรงแขนนี่เนาะ
อิ่มแล้วเอาเมือเขาอะ บ่ต้องกินละ เออ อิ่มแล้วล่ะ แม่นถ้วยอันอยากกินมื้อ เฮ้ย เห็นเด้อนะ เออ แม่เกิดโลกแล้วบ่
เอามากล้าของฝาก
ทำตกแล้วบ่
ฝากว่า
ทำตกแล้วบ่
ก้อยแล่นเนาะ คักเลยเนาะ